มาพบกับเรานะครับ เราทำมาแบบ ทำเป็นคลิปแรกมีอะไรก็ ขอติด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มคลิปกันเลย ตัดมาแล้ววันนี้เราจะมาแกล้งคนนะครับ นามว่า เขียนอะไรวะเนี่ย PunZa เดี๋ยวรอมันออกไปตัดไม้ก่อนนะครับ
ตัดไม้ดีกว่า
มันออกไปแล้วนะครับ เราจะทำการ ทำกับดักเกียนๆนะครับ เริ่มจากเอา TNT มา
เฮ้ยตัวเนี้ย
เป็นเยี่ยมมาเอาได้แล้วตัวเฮีย อ๋อไม่มี เฮียนี่ก็เล่นไม่ได้ เรามาเลยครับขออนุญาต เนี่ยเราจะยัดเข้าไปเลยนะ ยัดแม่งเลยนะ มันทำได้พื้นที่อะไรวะพื้นไม้ ก็แป๊บหนึ่งอะหาไม่ได้เตรียมตัวมา ไม่รู้แล้วเอาดียัดแม่ง ถูโง่ไปแล้วกัน เราจะทำการฝังแล้ว
ไอ้เหี้ยไป
ขอตัดไปที่เวลาทำกับดักเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับกับดักเรามาดูประสิทธิภาพมันดีกว่าเดี๋ยวรอมันกันกลับมา เดี๋ยวรอมันก่อน
มาแล้วเว้ย
ก็จะขอตัดไปตอนที่มันมานะ ผมขอไปแอบก่อน นี่นะมันกำลัง ทำเพี้ยอะไรวะ ตัดต้นไม้อยู่นะ
เฮ้ยทำอะไรกันนะ เฮ้ยทำอะไรกันวะ
เรากำลังดูอยู่ฮะ มันจะทำเพี้ยอะไรฮะ มันจะโง่หรือเปล่าอ้าวคุณทำเพี้ยอะไรวะเนี่ย มันไปแล้วครับมันไปแล้วมันไปแล้ว เป้าหมายเราจะบรรลุนิติละ เข้าไปดิบ้าน เรียบร้อย RPG ระเบิดตูมไออ้าวไม่ตายไอสัตว์ อ้าวเฮียไม่ตาย ไอสัตว์กูห่า
ก็พี่ผมเปิดโหมดนั้นอยู่อะ
เอี ย รายการ FZ Channel ก็ขอจบเป็นเท่านี้แล้วกันมีข้อผิดพลาดด้วย <laughs> ขอโทษอ้าวทำเฮียอะไรกัน <laughs> อ๋อ ถ้าประจำ FZ Channel มา หันตูดิ 1 2 3 จอ
แล้วก็เขาจะลงหมอยแต่เขาลงไม่เป็น
ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง